ภูมิปัญญากีฬาพื้นบ้านไทย สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
สวัสดีค่ะ ภูมิปัญญากีฬาพื้นบ้านไทยวันนี้เรามาไกลกันถึงจังหวัดเชียงราย
เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้บนดอยสูง ที่สลับซับซ้อน เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำและน้ำตกอันงดงามหลายแห่ง และมีเทือกเขาผีปันน้ำ ที่เป็นพรมแดนกั้นประเทศสหภาพพม่า จนถึงด้านทิศเหนือ
และอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็คือที่นี่หมู่บ้านพญาไพเล่ามาค่ะตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งอากาศนะคะค่อนข้างที่จะเย็นและลึกเข้าไปในดอยแห่งนี้ค่ะ ยังเป็นที่อยู่อาศัยของชาวเขานะคะ เผ่าอาขานั่นเอง ซึ่งมีวัฒนธรรมและประเพณีมากมายเลย และหนึ่งในนั้นค่ะ ก็คือประเพณีการโลชิงช้า จะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจูนพาคุณผู้ชมไปติดตามชมได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะจูนก็อยู่กับผู้นำทางศาสนานะคะ หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าอะไรเอ่ย
เจมาครับ
เจมะนะคะ ออกเสียงยากมากๆ ก่อนอื่นเลยค่ะ จูนอยากทราบว่าประเพณีการโลชิงช้าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
การโล้ชิงช้าเนี่ยจะเกิดช่วงในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายนของทุกปีครับขอบคุณฝนที่ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารของเราที่เราได้ทำการลงปลูกไปแล้วเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ทำให้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์อาหารของเราจะสมบูรณ์ในตลอดปีแล้วก็เลยมีการ
ค่ะ
จัดประเพณีขึ้นในช่วงของฤดูฝนที่ก่อนจะหมดไปเนี่ยเราจะมีการให้ผู้หญิงไปนั่งแล้วก็อีกสองคนจะเป็นคนดึง เพื่อให้มันแกว่งไปแกว่งมาถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะไม่มีการดึงใช้เชือกไม่ไม่แกว่ง
อืม
上娘了，阿莫都送拉切下路啊，应该也是。
เออเลอชอต้องมีคำนี้ด้วย
呃了桥哎，我子，我说老了这个裤子也别撇表
เออเลอชอ
สำหรับประเพณีการโลชิงช้านะคะของชาวอาขานี่นะคะ
浪包括。
อย่างที่เห็นกันอยู่นี่เป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็สืบทอดกันมายาวนานมากๆ สามารถมาชมได้นะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมค่ะ จนถึงต้นเดือนกันยายนของทุกปีค่ะ ชาวบ้านที่นี่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา